สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวัวคุณตากำลังคลอดลูกใหม่เลยนะครับผมสดสดร้อนๆเลยเมื่อกี้เลยนะครับผมประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะครับสวัสดีครับคุณตาครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้คุณตาเพิ่งมาจากทำอะไรครับเนี่ย
เนี่ยล้างเลือดขาที่ล้วงวัวออกเนี่ย
เพิ่งล้วงวัวออก
ก็มันใหญ่เกินมันช่วยกันดึงอ่ะนี่ต้นไม้นี่
ทำคลอดตรงนี้เลย
ก็เนี่ยพอดีตัดไม้ไว้ไม่ได้ตัดหมดก็ได้จังหวะเลยไม่ต้องทำซอง
โอ้โห โอ้โหนี่เป็นซองแบบเรียกว่าอะไรอเนกประสงค์เลยนะครับนี่
ก็มันอยู่ทุ่งนามาดูลูกวัวสิ
นี่มาดูลูกวัว
กำลังคลอด ดูใหญ่เกิน
อ่า อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบคุณตาสบายสบายครับผมชิวๆ
อู้มันใหญ่ มันใหญ่เกินไปกำลังจะยืนกินนมเนี่ย
ครับผม
ดูขาดูใหญ่เกิน
ใหญ่เกิน
ตาดึงจนตานึกว่าลูกแฝด
น่า
เพราะมันท้องมันใหญ่อ่ะ
<laughs> ครับ
ก็ดูมันใหญ่เกินไป
โอ้แต่ตัวนี้กระดูกดีมากนะครับ อ่า
เหมือนบีทมาสเตอร์เลยทีนี้
เหมือนดิฟมาสเตอร์เลย
ก็ดูโหนกมันไม่ค่อยมีรวยเลยแต่ก่อนแม่มันลูกผสมเล่
อ่า ครับ
ไม้มันล้มตัดไม้ออกพอดีได้จังหวะพลามดลูกทะลักอะไรก็ รุมเข้านี่แหละพอดึงขาออกมาก็ดึงขามันถ้าไม่ช่วยดึงมันเบ่งไม่ออก
<laughs> ครับผม
มันใหญ่เกินดู ก็ดูแม่เล็กนิดเดียว
อ่า ครับ
นี่ลูกสองแล้ววนไปวนมาแหละ
เดินวนไปวนมา
แล้วก็เดี๋ยวน้ำค่ำมันก็ออกมาแล้ว
ครับผม
พอน้ำค่ำออก เราเห็นขาไม่ดีเราก็เอามือไปดูว่ามันปกติไหม
ครับ
หัวมันโผล่ตามมาไหม
ครับผม
บางตัวเดี๋ยวหัวก็พับบางตัวออกมาขาหน้าขาหนึ่งมันก็ออกไม่ได้หรอก
น้ำคร่ำแตกแต่ว่าวัวไม่ออกสักที
นั่นแหละต้องล้วงดูเลยเพราะนานเกินเดี๋ยวมันตาย
คนทั่วไปสามารถเข้าใจได้ไหมครับตา
ก็รอมันเป็นสองสามชั่วโมงมันนานไป
อืม
ถ้าน้ำค้ำออกแล้วต้องดูล้วงมือไปจะเจอขาเจออะไรมันปกติไหมเราก็นึกวาดภาพเอาอ่ะ
ครับ
เจอจมูกวัวไหม
อ
บางตัวคือพับ
ม ครับ
บางตัวก็หงายท้อง
นี่การอธิบายต้องให้คุณตาจริงๆนะครับผม
เอาก็เรื่องจริงอะกตาเลี้ยงหลายตัวมันถึงจะเจอแต่ตัวเดียวมันก็ไม่เจอ
อ่า ครับ
อันนี้มันหลายตัวบางตัวมันหงายท้อง
อืม
เราล้วงไปเอ้าทำไมวัวมีลูกกระเดือกอยู่ข้างบน
<laughs>
ก็เลยต้องกลับดันดันกลับ
ครับผม สมมติว่าคนไม่เป็นเลยครับตาจะทำยังไงบ้าง
ไม่เป็นเลยก็ ถ้ามันก็ต้องเรียกหมอแหละ
ครับผม
ไม่งั้นก็แต่แต่ว่าเรียกเขาก็หมดตังค์อ่ะ
อืม
แต่ถ้าทำเองมันก็ทุกวันรู้สึกจะคนดูคลิปตาเขาทำเองกันจนไม่ต้องเรียกหมอแล้วขนาด
ครับผม ต้องหัดเนาะตาเนาะ
อืมมดลูกทะลักเขาก็ล้างยัดนู่นมันจะลุกแล้วนู่นดูนู่นมันไม่มีแรง
ครับผม
ครับ
อ่า อันนั้นวัวคุณตาเพิ่งล้มเลยนะครับผม
มันมันหมดแรง
ครับ
อืม
เอามาเลี้ยงทุ่งนาแบบนี้ประหยัดไปเยอะเลยเนาะตาเนาะ
ก็จากเดือนหกหมื่นน่ะมันไม่ต้องเสียเงินน่ะดูเลยนู่น
นี่ครับผม
ดูเลย
เฮ้หนึ่งชั่วโมงนะครับผม
โมงกินนมแล้วไม่วัวเวลามันท้องได้สองเดือนก็ฉีดคาโตซานแบบตาว่าแหละ
ครับผม
อืม พอฉีดเหมือนตาว่าแล้วมันก็จะมันแข็งแรงดูอู้
ครับ
มันลูกฝ่ายเนี่ย ใหญ่เกิน
<laughs> นี่ ใหญ่เกิน
อืม
เฮ้
ดู
คุณตาขายวัวไหมช่วงนี้
ถ้ามีคนซื้อก็ขายแต่มันมีแต่แม่ท้องหมด
คุณตาแกรับประกันทุกอย่างให้นะครับผมอ่า
ก็มันจะคลอดแล้วตอนนี้มีแต่เดือนหนึ่งจะคลอดดูลูกก็อย่างนี้แหละดูดิแม่นะเล็กนิดเดียว
ครับผม
ดูลูกมันก็คุ้มเลย
นี่ลูกคุ้มเลย
แต่นี่มันเป็นตัวผู้ถ้าเป็น
เสียดายเป็นตัวผู้นะตาเนาะ
ถ้าเป็นตัวเมีย มันเลือกไม่ได้อ่ะ
ท่านใดสนใจวัวของคุณตาก็ค่อยโทรมาสอบถามคุณตาได้นะครับ
ก็เนี่ยแม่นี่ชอบใจแม่นี่ก็ขาย
แม่นี้ขายด้วย
เนี่ยกำลังออกลูกเนี่ย
อ่า ให้ลูกดีนะครับผม
ลูกสองตัวนี่ตัวที่สอง
ลูกตัวที่สอง
ครับ
นี่
แต่แม่มันตอนนั้นแม่ก็โดนใส่เล่
ตาขายวัวตารับประกันอะไรบ้างครับคุณตา
ก็ตารับประกันถ้าตาว่าท้องก็ท้องอะยังไม่ท้องตาก็บอกยังไม่ได้ทับไปแหละ
ครับผมอ่า
ถ้าไม่ท้องก็เอามาทับใหม่
ซื้อวัวกับคุณตาต้องบอกว่าข้อดีก็คือการรับประกันที่แน่นอนนะครับผมอ่า
อืม มันมีอยู่เจ้าหนึ่งอ่ะเขาซื้อไปแล้วก็เชือดแม่มันเสร็จแล้วก็ว่ามันไม่ท้อง
อ๋อ
จะให้ตาช่วยตาจะช่วยยังไงก็ถ้าวัวเหลือ
ครับผม
ตาก็จะได้เอามาแลกตัวใหม่หรือไม่งั้นก็ตาก็จะผสมให้ใหม่เนาะ ไอเลี้ยงในโคกมันต้องขายวัวได้ตัวละแสน
ครับผมอ่า
เพราะมันกินอาหารเดือนหนึ่งเยอะ
กินอาหารเยอะ
ไอ้ที่ก็ขายได้แสนกำไรมันไม่เท่าไหร่นะ
ครับผม
นึกออกไหม
ค่าหัวอาหารค่าอะไรเนาะตาเนาะ
โอ้ก็นี่เหมือนเมื่อกี้ไอ้หนูที่ไปถ่ายมาจากโคราชที่เขาเลี้ยงร้อยกว่าตัวน่ะ
ครับผม
อ่า
อันนี้วัวฝูงนะครับผม
ไอ้นั่น วัวฝูงเขาเลี้ยงไม่เคยให้อะไรเลยอ่ะ
ครับ
มันดีแต่ว่าถามว่าสวยไหม มันให้สวยแบบไอ้ราคาแสนมันไม่สวยหรอก
ครับผม
อืมอันนั้นอาศัยเขามีพื้นที่
ครับผม
เขาดวงดีบ้านเขาอยู่แถวนั้น
อ่า
ไอ้เราเนี่ยหน้านาก็ทำนาหมดแล้ว
ครับ
ไอ้ตัวเองใครจะมีเงินไปซื้อนา
อ่า
<laughs> เดินเคยตากำลังบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงไปถ้าอาหารมันแพงทุกวันอาหารแพงมากปลาปนจากสองพันร้อยตอนนี้มันพันเจ็ดนู่น
โอ้โหเพิ่มมาเยอะเลย
เออ กากถั่วเหลืองพันแปด
อู้
อืม
แพงมาก
แพงมาก
โอ้โห
ตาเห็นไหมตาเลี้ยงหมูกำลังจะให้กินจอกอะเขาเปลือกบดอ่ะ
ครับผม
อืม
อ่า
ถ้ามันดีก็เลี้ยง
ครับ
อันนี้กันตากำลังศึกษาถ้าเสมอเลี้ยงห้าหกตัวสิบตัวน่ะ
ครับผม
มันไม่มีปัญหาหรอกหน้าฝนเราก็วิ่งเกี่ยวหญ้ารถปิกอัพก็อิ่ม
อืม ครับผม
ไอ้ดังนั้นแบบตาจะไปเกี่ยวยังไงอิ่ม
ตายพอดี
คนเกี่ยวก็ตายเลยเออ
<laughs> ตายคนเกี่ยว
เออ
อ่า
นั่น
ต้องปรับเปลี่ยนไปแล้วตาเนาะ
ครับ
นี่
เนี่ยต้องที่จริงแล้วตาเสียดายตาแก่ไป ถ้าตาไม่แก่ตาก็พยายามศึกษาไอ้ที่
อืม
ไอ้ที่ที่เขาเริ่ม ทำเหมือนเวียนคืนน่ะ
ครับ
แถวสกลก็พอมีจังหวัดเลยอ่ะมีพวกก็แนะนำเยอะนะเขาเลี้ยงมีที่เป็นพันพันไร่เหมือนว่าแหละ
อืม
หน้าฝนก็ไล่ขึ้นเขาอ่ะ
ได้ยินคุณตาพูดว่าคุณตาแก่ไปนี่ผมกำลังคิดว่าคุณตากำลังมองถึงการไกลอยู่เลยนะครับ
ก็มันแก่แล้วไปไหนไกลลูกก็เป็นห่วงอืมแบบลูกก็จะตามไปดูก็ยาก
อ๋อ ครับ
ทุกวันเขาก็ยังมาดูทุกเย็นเขาก็ยังเอาข้าวมาส่ง
แปลว่าคุณตาตอนนี้ก็ยังมีไฟอยู่แบบโอ้โหไม่ธรรมดานะนี่
เอ้าก็ไอ้เลี้ยงมันก็ธรรมดามันล้มเมื่อไรลูกไม่ขึ้นเนี่ย เดินไม่ได้เนี่ย
เอาจะเดินไม่ได้เลย
เอ้าก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้น ก็เราก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ
ถ้าไปนอนไม่ทำอะไรเลย
อืม
สมัยนั้นน่ะ ไอ้ลูกสาวแต่งงานน่ะ
ครับ
ไอ้เราจะทำงานรุนแรงก็กลัวลูกเขยอยู่ด้วยไม่ได้
เพราะอะไรครับตา
เอ้าก็พ่อทำไม่หยุดลูกก็คงเกรงใจอะเนาะเราก็เลยอยู่แต่บ้านปล่อยลูกทำซะ
อืม
ผลสุดท้ายอ่ะ แม้แต่ไอ้ไอ้น้ำพลลิตรไอ้ที่ถังเท่าไรไอ้ถังกลมๆอ่ะ
ครับ
ตายกเทสกติยังยกไม่ไหวเลย <laughs> ตอนนี้นี่หิ้วน้ำถังสีสองข้างสบายบือเลย
<laughs> แข็งแรงมาก
ข้างละถังอ่ะ
ครับโอ้โห นี่
ก็เห็นไหมตาวิ่งไล่วัวไล่อะไรก็ไม่เห็นเป็นไร มันก็ต้อง ที่จริงแล้วถ้าเป็นไปได้อะเราพยายามพยายามเลือกไอ้พันธุ์ที่กินหญ้าเก่งๆอ่ะ
ครับ
เหมือนเหมือนที่ป๋องไปถ่ายเมื่อกี้อ่ะ
ครับผม
ถ้าแกมีที่เลี้ยงดีขนาดนี้เนาะ
ครับ
ถ้าแกหันมาใส่เล่อ่ะ
อ่า
โอ้พวกบีทเนี่ย
ครับผม
เนื้อทั้งนั้นเลย
อืม
และแกจะตลาดแกจะกว้างกับเมื่อกี้เยอะ
ครับ
ไอ้วัวตลาดเขาจริงๆเลยอ่ะมันเป็นพวก มันบัวเนื้อมันเป็นพวกเล่ บามันมันสู้เขาไม่ได้
ครับ
แกว่าแกก็เลี้ยงของแกอ่ะ
ครับผม
ถ้าพูดไปแกก็แกก็บอกมันเรื่องของฉันอ่ะแต่ก่อนแม่ก็โดน
ครับผม
พอทับเล่ มันออกมาได้ตัวเมียเนาะ
ครับ
แล้วนี่พอทับเป็นลูกกระทบนะดูสิวู้ ใหญ่ใหญ่
<laughs>
เนี่ย ใครจะไปน่าเชื่อว่า
ครับผม
ลูกวัวคลอดเมื่อกี้
อ่า
ดู มันไม่น่าคลอดไหวนะดู
ครับผม
เออมันใหญ่เกินล้วงไปเจอขาแล้วสอดมือไปนิดหนึ่งจะเจอปากเจอหัวมันแหละ
ครับผม
อืมถ้าไม่เจอเลย ต้องดูขามันเรียงมาทั้งคู่ไหม
ครับ
อีกหน่อยมันก็จะนำดิ้นมาแหละ
กรณีไม่เจอต้องพลิกต้องอะไรเองไหม
มันต้องล้วงดูถ้าขาผิดปกติถ้าเป็นขาหลังจะดูออก
ครับผม
นั่นน่ะขาหลังมันจะมีส้น
อ่า
ขาหน้ามันจะมีตะตุ่มข้างหน้าน่ะเห็นไหม
ครับครับ
บางตัวมันออกขาหลังมาขาเดียวจำตะโอกจ่อ
ครับ
เงือบ
เงือบ
อยู่ทั้งวันแล้วแม่นอนลุกนอนลุกแล้วก็ลูกตายในท้องก็ คุยแต่บวมใหญ่แต่นี่แย่เลย
ครับผมอ่า
มันไม่มัน ร้อยหนึ่งอ่ะ มันมันจะดีทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเจออ่ะไม่ถ้ากำลังคลอดอ่ะมัดไว้ โทรมาหาตาด้วยก็ได้ล้วงไปโทรไปล้วงไปก็ยังได้เลย
นี่
เออ ตาตาไม่ได้หวงวิชาเหมือนหมอนี่หมอสิ
ครับผม
ต้องเขาไปเนี่ยเขาจะเอาตังเราพันห้าเนี่ย
น่าไม่มีห่วงวิชาเลยนะผม
ตาจะหวงไหม แต่ได้ นำคำออกแล้วอย่าอย่าทิ้งนาน
ครับ
ทิ้งนานเดี๋ยวเกิดมันตายเพราะมันฝ่ายจะคลอดตาถามว่า ตาทำไมตาย ก็ตาซื้อวัวเข้ามาตาไม่รู้กำหนดวันคลอดเนาะ
ครับ
ทีนี้บางตัวน่ะมันแค่นอนลุกนอนลุกมันไม่มีน้ำคลำอ่ะ
อืม ครับผม
เออตาก็ไม่ได้ลวง
อ๋อ
แต่ถ้าตาทับเองอ่ะถ้าเห็นมันนอนลุกมันเดินไปเดินมาแสดงว่าถึงกำหนดวันแล้วเนาะ
อันนั้นคือความเสี่ยงว่าเราไม่รู้ว่าเขาท้องตอนไหนใช่ไหม
เอาก็ไม่รู้เราซื้อเข้ามามันท้องมันลุ่มก็ดิ้นก็จริง
ครับผม
บางตัวมันดิ้นแรงแต่มันยังไม่คลอดอ่ะ
แล้วที่บอกว่าวัวเนี่ยเกิดมาต้องรีบตัดสะดือจริงไหมตาหรือว่าไง
ไม่ได้ตัดหรอกเนี่ยแม่มันตัดเองเห็นไหมหนู
แม่เขาตัดเอง ครับผม
ถ้าเลือดมันออกแรงต้องรีบจับ
อืม
จับไว้ก่อนไม่เวลาคลอดอ่ะ
ครับ
ตอนตัวท้องมันออกจากท้องแม่มันจะมีสะดือติดท้อง
ครับ
แต่นี่สะดือมันใหญ่เนาะ
ครับผม
มันจะทำให้ท้องมันน่ะฉีก เราต้องกินรีบกำสะดือไว้สักนิ้วมือไอ้กำมือ
อ๋อ ครับ
กำไว้แน่น อย่าให้ อย่าให้มันดึงตึงแรงอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยวท้องลูกมันฉีกเพราะท้องมันท้องยังไม่หนักแล้วมันถ้ามันฉีกแล้วมันนานเต็ม
ครับ
เห็นไหมวัวเดือนหนึ่งแล้วเอามือจกไปบางทียังเจอสองนิ้วรูโบเลย
อืม
เออ นั่น
โอเค ประมาณนี้นะตาเนาะ
ครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รับชมด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจวัวของคุณตาก็ลองโทรมาคุยกับคุณตาได้
อืมนี่ชอบแม่นี่ก็เอาไป
อ่า อ่า
ให้ลูกสวยอย่างนี้ทีหลังไปแยกเพศ
นี่
เอ้าใส่แมวสามพันน่ะ
ครับผม จัดเลย
เอาไอ้เลือดดีๆอ่ะมันให้ลูกสวยอย่างนี้ไปกลัวไหม
ครับผม
เนาะตายังทับวันนั้นตั้งสามพันแปดซื้อหลอดก็ว่า
<laughs> นี่ <laughs> ครับผม
เออ
อ่า
เออ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณคุณตาครับ
ครับ